ตามโค้งเนี่ยรู้ได้เลยว่าเยอะมากแล้วร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ สวัสดีครับ คลิปนี้พาทุกคนมาชม ถนนที่อันตรายที่สุดในภาคอีสานใต้ฮะก่อนจะถึงจุดที่อันตรายที่สุดก็จะมีพวงมาลัยฮะขายอยู่ ก็แวะซื้อไหว้รถเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนนะเพื่อความปลอดภัยกับตัวเราเองและก็ตัวรถด้วย เป็นความเชื่อของคนไทยฮะ
Okay.
ก่อนที่จะลงเขาอะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณก่อนลงเขาก็จะมีซ้ายมือ จะมีบริการอยู่ฮะจุดบริการประชาชนฮะมีห้องน้ำ นี่ดูรูปทรงดูสะอาดสะอ้านมากฮะดูน่าเข้ามากแต่ผมยังไม่เคยเข้านะ ข้างหน้านี่ก็คือด่านตรวจฮะจุดนี้ก็จะเป็นด่านตรวจพวกสารเสพติดตรวจฉี่ฮะผมก็โดนบ่อยฮะตรงนี้ แต่วันนี้น่าจะไม่ตรวจฮะ เอาละฮะ ผ่านจุดตรวจไปก็จะเริ่มลงเขาแล้ว นี่คือถนนที่ อันตรายที่สุด ในภาคอีสานใต้ อีสานใต้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมีจุดอีกหลายจุดเลยที่อันตรายแต่จุดนี้คืออันตรายมากฮะ อุบัติเหตุเกือบรายวันครับเกือบรายวันไม่ทุกวันอะแต่ก็เกือบอะมันเยอะมากฮะ อันนี้คือช่วงขาลงเขานะจะเป็นทางลงเขาแบบยาวๆเลยฮะ รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำโอ้ป้ายอย่างใหญ่เลย เข้าสู่เขตจังหวัดสระแก้วฮะ ข้ามสะพานนี้ไปก็คือเขตสระแก้วแล้ว ตอนนี้ผมก็ ต้องใช้เกียร์ต่ำอะ ใช้เกียร์ต่ำอะ เพราะว่ามัน อันตรายไม่ใช่อะไรหรอก เสียงผมก็จะ งึกงักงักหน่อยนะเพราะว่ามันต้อง มองเส้นทางตลอดนะโอ้โหข้างหน้าข้างหน้านี่ อย่างสวยอะอย่างสวย ข้างหน้านั่นคือเขาใหญ่นะ เขตจังหวัดโคราชนะ จุดนี้ก็รายการ อะไรคนอวดผีอะคนอวดผีมาแล้วนะจุดนี้ คุณเจนและคุณริวอะมาสัมผัสตรงนี้แล้ว สัมผัสได้ถึงวิญญาณเฮี้ยนนะตรงนี้ ตอนนี้ผมก็ กำลังเพ่งไปที่ถนนนะเพราะว่ารถเยอะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่2เดือน8 2566ฮะ บรรยากาศรถวันนี้ก็ พอใช้ได้ครับไม่ถือว่าเยอะไม่ถือว่าน้อยอยู่ในระดับกลางๆฮะ ขวามือก็เป็นจุดพักรถครับสำหรับรถ10ล้อพวกรถพ่วงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า ใช้เบรกเยอะฮะแล้วเบรกไหม้อย่างเงี้ยก็ต้องพักก่อนนะเพราะว่ามันอันตรายครับถ้าเบรกไหม้เนี่ยเครื่องไอ้เบรกมันร้อนจัดอย่างเงี้ยมันเบรกไม่อยู่นะมันอาจจะเบรกแตกได้ ส่วนมากรถที่เป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะเป็นพวกรถ10ล้อเนี่ยฮะ เพราะมันเป็นทางลงเขาแบบยาวๆเลยฮะ ถ้าใช้เบรกต่อเนื่องนี่เบรกไหม้แน่นอน แต่สำหรับพวกรถกระบะรถเก๋งอย่างเงี้ยก็ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นรถเล็กเนาะมันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นแต่พวกรถ10ล้อเนี่ยพวกรถพ่วงเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างหนักนะ มันต้องใช้เบรกตลอดเวลา ฉะนั้นก็จะมีจุดพักรถให้เป็นระยะ ทางลงเขายาว2กิโลฮะ ลงยาวๆเลยนะไม่มีขึ้นนะ จุดนี้จะเป็นทางลงแบบยาวๆเลยขาขึ้นก็จะเป็นขึ้นแบบยาวๆเลย จะเห็นได้ว่าพื้นถนนลาดยางเนี่ยจะมีการ เหมือนทำให้ถนนเนี่ยมันเป็นรอยอะนะ เพื่อรถเนี่ยจะได้ยึดติดยึดเกาะแน่นนะ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าถนนมันเสีย แล้วเขาก็มันเสียยังไงคือมันนูนขึ้นนะนูนขึ้นแล้วก็เอารถมาตัดออก ทำให้ถนนเนี่ยมันเป็นพื้นแบบว่าขรุขระหน่อยแต่มันก็ดีครับ มันเกาะถนนดีนี่ฮะ ช่วงใกล้ๆโค้งเนี่ย มันจะเป็น ถนนนี่มันจะเสียหายเยอะเลยเนี่ยมันจะเป็นเนินๆครับมันจะนูนขึ้นมาเพราะว่า10ล้อเนี่ยมันใช้เบรกเยอะ พอเบรกเยอะแล้วถนนเนี่ยมันก็จะเสียตาม ที่10ล้อเนี่ยมันชอบเบรกกัน โค้งหน้านี่ก็ ร่องรอยก็ยังมีอยู่ฮะ โค้งนี้ก็เคยเป็นข่าวนะ รถที่บรรทุกช้างหรือเปล่าหลุดโค้งเนี่ยร่องรอยแต่ละโค้งนี่รู้เลยครับว่า ประสบอะไรวะ
ประสบอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุเหรอ
อืม
อุบัติเหตุนี่คือถ้าตามโค้งเนี่ยรู้ได้เลยว่าเยอะมากแล้วร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ โอ้ตอนนี้ผมหูอื้อมากครับ ต้องกลืนน้ำลายก่อน ตอนนี้ผมใช้เกียร์3อยู่นะ เกียร์3รอบอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย20รอบเครื่องอยู่ที่ 1,000 รอบครับต่อนาทีเอ๊ะต่อนาที 1,000 รอบความเร็วอยู่ที่40 กิโลเมตร โอเคฮะสิ้นสุดแล้วก็จะ หมดแล้วเส้นทางลงเส้นทางลงก็จะประมาณ2 กิโลเมตร เป็นทางลงเขาแบบยาวๆนะ นี่คือถนนที่อันตรายที่สุด โซนอีสานใต้ครับถนนหมายเลข348โนนดินแดงอรัญญประเทศ ตาพระยาก็ได้แล้วแต่ เพราะเส้นนี้ก็ไปอำเภอตาพระยา ลงจากเขามาได้ก็จะเป็นจุดพักรถฮะ นี่ก็มาจอดแวะจอด เข้าห้องน้ำ ขวามือเป็นจุดพักรถแต่ไม่มีห้องน้ำไหมนะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็น ร้านของฝากนะ พวกของป่าที่ชาวบ้านเอามาขายพวกเห็ดพวก ของป่าเนี่ยก็แวะซื้อได้ฮะ แวะซื้อบ่อยครับตรงนี้ผมก็แวะซื้อบ่อย ก็ห่างจาก จุดขึ้นเขาประมาณ น่าจะประมาณเกือบ2 กิโลได้ฮะ อยู่ทางด้านหน้าผมนี่แหละฮะ นี่ครับจุดซื้อของฝาก เอเวอเรสต์คันนี้น่าจะ จอด ซื้อของฝากฮะนี่ฮะ เยอะมากฮะรถจอด ของป่าเยอะมากก็จอดแล้วก็แวะอุดหนุนของชาวบ้านได้ฮะ พวกเห็ดนี่เยอะครับพวกของป่าเห็ด นี่อร่อยฮะอร่อย โอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ